หนูมีหนูมีคน mention มาบอกว่าอยากจ้างหนูไป
เออจะถามอยู่ครึ่งปีหลังมีไหมมีจองไหม
แค่หนูทำเป็นอาชีพอะหนูว่าหนูเปิดบริษัทใหญ่เลยอะจริงๆหนูมีทีมงานเยอะอยู่
มันมันมี
อยากจ้างแพทไปงานแต่งอะ after party อะไรอย่างเงี้ย เจ้าภาพเจ้าภาพเตรียมรถพยาบาลมารับได้เลย เผื่อเกิดอะไรขึ้น หนูกลัวมากเลยอะหนูกลัวว่าสักวันหนึ่งหนูจะโดนตำรวจจับจริงๆอะ
เพราะมันเป็นแก้วของโรงแรมไม่ได้เป็นแก้วของงาน
คือหนู หนูไม่ตั้งคือหนูไม่ได้ตั้งใจ ก็แก้วแหละ แก้วแก้ว
แต่กระเป๋าเราใบเล็กมากเลยนะเรา
มันทำได้หมดเลย หนูไม่รู้ทำคือหนูไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าหนูกลัวจริงๆ คือเคยคิดกับเพื่อนว่าแบบ สักวันหนึ่งแบบ อาจจะโดนจริง ๆ นะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบเป็นโจรในคราบคนเมาจริง ๆ นะอะไรอย่างเงี้ย
แพทแพทรู้สึกไงบ้างอย่างครึ่งปีหลังอะเราทำไว้ได้ดีทุกงานอะมันมีคนเดินเข้ามาถามว่าเป็นพี่แพทตัวจริงไหมคะหรือว่านั่นคือแค่ entertainer อย่างเดียว
หนูก็จะบอกเขาว่า แล้วแต่คิดเลยลูก
อืม
เออแล้วแต่เลยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีคนมาถามเยอะมั้ย
มันมีมันมีบางคนมันจะมีคนที่แบบว่าอุ้ยทำไมแบบว่าในชีวิตแบบว่าดูเรียบร้อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย หนูตกใจนะเนี่ย ตอบไม่ถูกเลย
อ๋อหนูตก
หนูตอบไม่ถูกเลย
แพทก็เลยตกใจกว่า
เอออะไรเงี้ยหรือว่าแบบอุ้ยพี่ดูแรงมากเลยในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแบบตัวจริงพี่ปัญญาอ่อนอ้าว
แล้วถ้าในชีวิตจริงที่เราไปร่วมงานแต่งงานอย่างเงี้ยเขามีคนมาทักอย่างนี้บ้างปะ
ยังไงนะคะ
สมมติว่าเวลาร่วมงานแต่งงานแล้วอยู่ after party อย่างเงี้ยหลังจากวันนั้นภาพมันหลุดไปมีคนมาทักว่าพี่แพทมีคน
มีบางคนหนูมีหนูมีคน mention มาบอกว่าอยากจ้างหนูไป
เออจะถามอยู่ครึ่งปีหลังมีไหมมีจองไหม
แค่หนูทำเป็นอาชีพอะหนูว่าหนูเปิดบริษัทใหญ่เลยอะจริงๆหนูมีทีมงานเยอะอยู่
มันมันมี อ๋อเอามีทีมงานด้วย
ทีมงานมีทีมงานเป็นเพื่อนๆ
มันมีเขาส่งสารมายังไงบ้างที่รู้สึกแบบว่า
คือมีคน mention มาใน X ว่าแบบว่า อยากจ้างแพทไปงานแต่ง after party อะไรอย่างเงี้ย
เ
หนูก็คิดนะ หรือว่าวะ หรือเราอาจจะทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆการเป็น เออมันมันมันต้องเขาเรียกถ้าถ้ามันจะต้องมีอนาคตจริงๆอะมันจะต้องเตรียมยังไงบ้าง
ถ้ามันจะต้องมีบริษัทนี้จริงๆใช่ปะคะ
ใช่เออบริษัทแพทแอนทีมงาน
คือหนูรู้เลยว่า ซี เอฟ โอ หนูคือใคร ผู้บริหารคือใคร ทีมงานคือใคร ตัวเปิดคือใคร ตัวกลาง ตัวปิด ตัวซับ ตัวเจ็บตัวเก็บอะไรเงี้ย
พร้อม guest รับเชิญมีใคร
แขกรับเชิญรู้หมดเลยว่างานประเภทนี้จะต้องชวนคนแบบไหนไปใช่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยถ้าเขาสมมติอ่ะแพทพร้อมทีมงาน entertainment guest รับเชิญที่จะไปด้วยในงาน after party คือใครบ้าง
อะไรนะคะ จริงๆ guest guest เลยใช่ปะคะ
after party ที่เป็น guest เราที่จะต้องไปกับเราอ่ะ
อุ๊ยเยอะเลย เยอะเลย แบบว่ามีเพื่อนหลายกลุ่มมาก
อ่า
แต่ว่าไม่อยากพูดชื่อกลัวกลัวเขาสะดุ้ง
อ่า
Rate แพงไหม rate
rate ได้ไหมคะ
หรือว่าเป็นค่าตรงนั้นไปเลย ค่าแอลเลย
ความ เอ่ออย่าพูดอะไรอย่างงี้นะคะราคาคือจ่ายเท่าไหร่ได้เท่านั้น
อ่า
อ๋อทำตามจำนวน
ทำตามจำนวน
อ่าไม่แต่ว่าใน guest ที่เราพาไปแต่ละคนค่าตัวสูงทั้งนั้นเลยนะ
ส่วนมากเกสเต้นเกินราคาใช่ค่ะ
อ่า อ่ะอ่ะพี่
อันนี้ก็คืออยู่ที่วิจารณญาณในการชม
อ่า อ่ะสมมติถ้าเป็น guest แบบ ยายบอมแปมพี่ป๊อกเอมมี่
อันนั้นอันนั้นคือรุ่นรุ่นใหญ่ อันนั้นคือเป็นเป็น rate ราคารุ่นใหญ่ แต่ว่าทำถึงแน่นอน
ราคาสามอ่ะ
ทำถึงแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนคาริสาเกินแน่นอน
อ่า
คาริสายาวแน่นอน อันนี้อาจจะอาจจะต้องขอ ขอบริการเพิ่มด้วย
เพิ่มจำนวน
คาริสา
การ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 แขกหรือว่าการ
ใช่กันตัวมันทำร้ายคนอื่นค่ะ
ไม่
เออ
จริงๆเจ้าภาพจะต้องเตรียมไปนี่ด้วยค่าความเสียหายที่ต้องจ่ายเขาคืน
เจ้าภาพเจ้าภาพเตรียมรถพยาบาลมารับได้เลยเผื่อเกิดอะไรขึ้น
อ่าแต่ถ้า แต่ถ้าในมุมที่เราไปแล้วถ้าเราหยิบจับอะไรมาเขาสามารถแจ้งเราได้ไหมแบบว่าไปขโมย
เอาจริงๆนะพี่หนูพูดจริงๆนะ หนูกลัวมากเลยอ่ะ หนูกลัวว่าสักวันหนึ่งหนูจะโดนตำรวจจับจริงๆอ่ะ
เพราะมันเป็นแก้วของโรงแรมไม่ได้เป็นแก้ว
เพราะเธอชอบไปหยิบ
คือหนู
ของงาน
ของกลับบ้าน
หนูไม่ตั้งคือหนูไม่ได้ตั้งใจ
ตอนนี้ที่บ้านเราอะไรของอะไรเยอะสุด
รอแก้วแหละ แก้วแก้ว
แต่กระเป๋าเราใบเล็กมากเลยนะเรา
มันทำได้หมดเลย หนูไม่รู้ทำคือหนูไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าหนูกลัวจริงๆ คือเคยคิดกับเพื่อนว่าแบบ สักวันหนึ่งแบบ อาจจะโดนจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบโหเป็นโจรในคราบคนเมาจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่เธอก็ไม่ได้เอาไปคืนร้านเขาหรอ
คืนคือคือคือบางร้านหนูคืนจริงๆ บางร้านคือแบบว่าไม่รู้จะติดต่อเขายังไงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีหนูเอามาจากเชียงรายอย่างเงี้ยหนูแบบ เอาคืนยังไงอ่ะ
โอ้โห
แก้วเชียงราย
ค่ะ
แล้วเราไปยังไง
ไม่ไม่เอากลับมายังไงก่อน ไม่ไปไปเชียงรายแล้วเอากลับมายังไงที่กรุงเทพอ่ะ
ขึ้นเครื่องไปเหรอ
วิ
อยู่ๆมาเจอก็อยู่ในกระเป๋าแล้ว
เอาละพลาดเล่าแล้ว เออพี่ชอบให้หนูพูดไปเรื่อยอ่ะ
พี่ก็คนไทยเหมือนหนูนะลูก เออ
เอามันพลาดมันพลาดมันพลาดไม่ได้คือไม่ได้มีความตั้งใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบขอโทษ
เรามีการจะฝากร้านตรงนี้เลยไหมว่าเออสนใจสักหนึ่งงานทีม entertainment ของแพทไหมลองไหม
บริษัทของเราใช่ไหมคะ
เออลองไหมลองไหม
บริษัทของเราไว้วางใจได้ค่ะ ไว้วางใจได้ก็คือทำถึงเกินเส้นแน่นอน
อืมอืมอืม อืม
ถ้าถ้าพอใจไม่คิดตังค์
ถ้าไม่พอใจไม่คิดตังค์
ไม่เราอะถ้าเราพอใจเราจะไม่คิดตังค์ด้วย
จริงๆ คือถ้าสมมติว่าเราเราทำถึงแน่นอน เราจะแต่ว่าเรื่องเงินก็ค่อยว่ากันทีหลังได้แต่ว่าถ้าแบบว่างานทำถึงงานสนุกเกินเราอาจจะไม่เก็บตังค์
เออ ได้ไม่เพราะตอนนี้มันมีอาชีพใหม่ๆไงเอออย่างไรขายของข้ามคือเราก็นี่ไงอาชีพเรา
ใช่ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับหลาย ๆ ท่านที่สร้างไอเดียให้เราเกิดอาชีพใหม่นะคะเผื่อในวงการบันเทิงหนูอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะ
เออ ถ้ารู้สึกไงหลายคนมองว่าเราเต็มที่ after party หลายคนเลยเป็นห่วงว่าเราความปลอดภัยเรา
ไม่ต้องคนอื่นหรอกค่ะ พ่อแม่หนู
ยังไงบ้างเขายังไงเห็นเห็นคลิปว่อน
เขาเริ่มเขาเริ่มถามหนูแล้วว่ามันสนุกมากไหมชีมันมันเป็นมันอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูก็ได้แต่ว่า สนุกค่ะ สนุกมันสนุกอะไรเงี้ย
เราไม่มีการแบบว่านั่งจับเข่าคุยกับพ่อแม่เลยว่ามันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรือว่าไม่
พ่อแม่หนูเริ่มเริ่มเริ่มปล่อยแล้วพ่อแม่หนูเริ่มแบบว่า เริ่มแบบ เออทำแล้วก็ทำขอให้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือขอบคุณตัวเองมากที่เป็นคนชอบกลับบ้านมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแพทก็กลับบ้านทุกวันกลับบ้านทุกครั้ง
อ่า
แต่ว่าแบบอย่างเดือนเนี้ยก็คือ ยังไม่ค่อยได้ได้ได้ไป
ไม่ไม่มีงาน
ได้ไปโฟลว์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ้นปีมีจองไหม
เพราะว่าทำงานหนักมากแต่เดือนหน้า เดือนหน้าจะ
ยันเขาดาวน์นะ
ใช่เหมือน
เออ
เดือนหน้าต้องมีหลายคลิปหลายมีมที่คนได้เห็นกันแน่นอน
เดือนหน้า แต่แต่อุ๊ย
คนละเรื่อง
ยัง หุยแรงมาก แต่เดือนหน้าเดือนหน้า
แล้วจริงๆถ้าสมมติถ้าถ้าคนถ้า
จะจะหนูจะเที่ยวแล้ว
ถ้าคนถ้าคนถ้าคนจะเอาเราเป็นไอดอลเราอยากแนะนำเขายังไงว่าความปลอดภัยในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
แล้วแต่วิจารณญาณจริงๆอะไรดีก็นับอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องไปนับเนาะคือผู้ปกครองควรแนะนำลูกด้วยนะคะ เรื่องออกปะ
อ่ะแล้วคุณแพทจะแนะนำเขายังไง
ใช้ชีวิตอยากทำอะไรทำชีวิตเรามีชีวิตเดียวอยากทำอะไรทำเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าแพทจะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร
ก็ เออใครอ่ะหนูจะเปลี่ยนเพื่อใครอ่ะ หนูจะเปลี่ยนเพื่อใครดีอ่ะ
มีใครขอให้เปลี่ยนบ้างหรือยัง
ยังนะยังไม่มีให้ใครให้เปลี่ยนนะ
พ่อแม่ก็ไม่ได้แฟน
แฟน
เปลี่ยนได้ไหมเขาขอให้เปลี่ยน
เขาไม่เคยไม่เคยพูดให้ขอให้เปลี่ยนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าหนูน่ารักที่สุด เห็นปะเห็นปะ
ได้เลยอวดได้เลย
อวดได้เลยเหรอคะ อวดได้เลยเหรอพี่ โอ๊ย
เอาไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเรื่องนี้เขาไปถามเรื่องแฟนเรื่องนี้วันนี้ได้
อ๋อเดี๋ยววันนี้นะ
ติดตามบริษัทได้อาจจะเปิดเข้า
ติดตามบริษัทนะคะ Entertainment Group
เสียงต้องกรู ได้อะไรจากคลิปนี้
คนไทย เราคนไทยด้วยกันพี่เราคนไทยด้วยกัน โอเคครับ บาย
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ